น่าจะหนีไม่พ้น คุณนุกครับ เพราะอันตรายตัวนี้เขาอันตราย ถ้าปล่อยแล้วระยะ 20 หลานี่คือโอ้โหสามเหลี่ยม
คือถ้าได้งางเนี่ย ถ้าได้งางคือโอกาสเข้า 90% เขาถามว่าพี่ปั๊บมีแฟนหรือยัง
ตอนนี้ผมโฟกัสเรื่องงานก่อนนะครับ
คุณเตะคุณธนดลคุณแกปเปอร์คุณเบสและก็หลายๆคุณ ผมมารอคุณอยู่ที่นี่แล้วเร็วๆแต่งตัวนานแล้วนี่ ย่านหรือเปล่า กลัวเหรอเห็นใส่ชุดแล้วก็กลัวใช่ไหม ถ่วงเวลาไม่อยากออกมา ฝ่าวมาเลยธนดลคือคักแท้จะสอนว่าการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยมันเป็นยังไง จะเล่นให้เด็กดูวันนี้แหละ
นี่เขาถามแล้วเสี่ยแป๋งมีแฟนหรือยัง
ดูผู้ใดถาม
เอาตอบมึงตอบแบบดารา
ก็
ดูใจกันอยู่ดูใจกันอยู่
ดูใจกันอยู่
Okay.
ไอ้ตอบว่าคือนี่คนนี้ตอบคือพี่ป๊อปเขาถามว่ามีแฟนหรือยังครับ เขาถามว่าพี่ป๊อปมีแฟนหรือยัง
ตอนนี้ผมโฟกัสเรื่องงานก่อนนะครับ
เอาใหม่กล้องฟังไม่ทันกล้องฟังไม่ทัน
พี่ป๊อปมีแฟนหรือยังครับมีคนฝากถามมา
ตอนนี้ผมโฟกัสเรื่องงานก่อนนะเรื่องแฟนผมขอยุติไว้ก่อนนะครับ
หาตังค์
หาตังค์ก่อน
ครับขอความเห็นหน่อยแมนยูชั่วโมงนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ช่วงนี้อากาศเริ่มอบอ้าวแล้วครับเริ่มอบอ้าวสงสัยพายุเข้า
โม
มันดี
โมได้ไม่ถึง3 วัน
มันเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วครับช่วงนี้ก็ เริ่มจะเข้ามีนาแล้วอากาศเริ่มร้อนแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็จะลงสนามนะครับวันนี้ไม่ใช่แค่การเตะบอลเท่านั้นนะครับ เราจะมาวางสคริปต์วางบทวาง กำหนดแนวทางในการแสดงวันที่ 4 นะครับในรหัสลับที่มีชื่อว่าเสียอาการนะครับ
โอ้พอ5 นาทีพอเนาะกูว่าเนี่ย
บทกันก่อน เสียอาการ
เสียอาการ
เราได้มายังไงเราจะวางแผนกันยังไง
ผมคิดไปแล้ว รับรองบอกเลยว่า มีน้ำตาแน่
เนี่ยน้ำตามี แสดงว่า
น้อยปุก
ต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์
ต้อง
ใครมีน้ำตานี่
ไม่บอกครับไม่บอกว่าใครจะมีน้ำตาหรือว่าจะมีดราม่านะครับ ต้องรอติดตามชม
มีความมั่นใจขนาดไหนครับวันนี้ครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับผมวันนี้ผมมีความมั่นใจมากผมจะพยายามไม่ให้เสียประตูนะครับผม สำหรับการ ท้าแข่งครั้งนี้ของเสี่ยแป๋งครับ
ใครน่ากลัวสุดในสนาม
ตอนนี้นะครับน่ากลัวสุด เสี่ยแป๋งครับเพราะว่าเสี่ยแป๋งมาท้าชิงครับวันนี้ครับ
น่ากลัวจะตาย
น่ากลัวจะตาย
ฟังนะ
ทำไมเอาจริงยิงไม่เข้าทำไมเอาจริงยิงไม่เข้า
เมื่อกี้ทำเล่นๆเป็นแสดงการวิธีการแบบว่าการยิงออกข้างเยอะไปจนเสาและออกนะฮะ
ทำไม โอเค ปกติเล่นตำแหน่งไหนครับ
ปกติผมอยู่ข้างครับ
อยู่ข้างใช่ไหม
ข้างสนาม
วิจารณ์หน่อยวิจารณ์หน่อยใครน่ากลัวสุดในทีม
น่ากลัวคือก็คือคนตัวใหญ่มากกว่าแล้ว ก็คือมีอาจารย์หนึ่งฮิตฮอยแบน แล้วเต้าคนของ
พวกใช้กำลังใช่ไหม
ใช่
มีคนพาดพิงว่าคุณใช้กำลัง
อะไรครับ
เขาตัวใหญ่นี่คือ
ในการเล่นบอล
ผมไม่ได้ใช้กำลังครับ
น่ากลัวสุดใน
เออเออเออ
แค่
สนามแล้ว
เออ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยแค่นี้เอง คุณอ่อนแอเอง คุณอย่ามาโทษผมไม่ได้ คุณโทษผมไม่ได้คุณอ่อนแอต้องไป
โอเค
ฟิตนี่ฟิตอก
ผมฟิตอยู่แล้วแต่เวลาอยู่ใกล้คนตัวใหญ่ผมจะ
หุ่นน้อย
เออ
เตะบอลทิ้งไปเลย
เอาโอเคคนตัวใหญ่เราเลยเดี๋ยวเราก็ซิบกันว่าใครเล่นโหลที่สุดใน
นะครับ safety โลที่สุดเราน่าจะเป็น
ที่ พูดเบาๆพูดเบาๆ
คุณเตตุกุลต่อนะครับ
เหรอ
เตตุกรที่ส่งบอลให้คือเขาจะวิ่งไปทั่วทิศทั่วแดนนะฮะเสียบอลหมดเลย
โอ้
คุณตอมไม่มีประโยชน์ใน
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทีมไม่มีประโยชน์ในทีม
ไม่ได้ไม่ได้เลย
ใช่ไหม โอเคโอเค
ชอบคุยชอบคุยชอบโม้
เดี๋ยว เหรอ
คำผ่าน
คนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่ใช่ไหม
ไปเยี่ยมมาได้สองสี เจ้าว่าซื้อยังเหรอมากันเนี่ย
เมื่อกี้ผมไปสัมภาษณ์แล้วว่าคนที่เก่งที่สุดในสนามคือคุณครับใช่ใช่ไหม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 หลายคนเลยทุกคนเลย
ใครพูดครับอันนี้ใครพูด ใช่ครับก็ผมไม่อยากเลยผมรู้สึกถ่อมตัวอยู่นะแต่ว่าถ้าคนพูดแบบนั้นเราก็ต้องเป็นผมแล้วแหละครับ ก็ผมไม่ค่อยเก่งแต่ว่าผมเป็นคนที่ปิดสกอร์เก่งมาก เวลาปิดสกอร์แบบคนอื่นเขาจะเล่นดียังไงก็ตามแต่ว่าคนอื่นยิงไม่เข้า
โอเค
แต่คนที่ปิดสกอร์คือผมเป็นคม ผมมันมีในตัวครับ คือถ้าได้ง่างเนี่ย ถ้าได้ง่างคือโอกาสเข้า 90%
โอเค
ถ้าได้ง่างนะครับ
อันนี้เรื่องความลับระหว่างเราใครกระจอกสุดในสนามเนี่ย
ความรัก น่าจะเป็นออฟ
คนไหน ล่ะ
เพราะว่าออฟตั้งแต่ ผมอยู่กับออฟมาเนี่ยผมไม่เคยเห็นออฟคุยกับผู้หญิงเลย ส่วนมากจะคุยกับผู้ชาย
ตอบผิดประเด็นไป
อ๋อพี่หมายถึงใครบ้างครับเนี่ย
ใครอ่อนสุดในสนาม
ออฟใครอ่อนสุดนึกว่าความรักใครอ่อนสุดน่าจะเป็นเสี่ยแป๋งครับเพราะว่าเสี่ยแป๋งไม่เคยเห็นเสี่ยแป๋งเตะฟุตบอล
วันนี้จะมาสอนน้องว่าการเตะบอลเป็นยังไง
เออ
นะ คอยดูนะคอยดู
เออ พอ5 นาทีบ่เนาะ
ผมเห็นคนพูดอย่างนี้ผมเห็น มี
มึงอยู่ทีมไหน
ผมหยุดมี
คนละทีมเลยกับพี่
ผมมีทีมผมอยู่แล้วครับทีมนักร้องครับผมทีมผมครับผม
เออ
แต่ละคน
บอกกัน3 คนนี่เธอไปที่เนี่ยเห็นปะ
คุณนุกคุณวิเคราะห์หน่อยครับในสนามใครน่ากลัวสุดครับ
ในสนามเหรอ ผมว่า น่าจะหนีไม่พ้น คุณนุกครับ เขาอันตรายตัวนี้เขาอันตราย ถ้าปล่อยแล้วระยะ20 หลานี่คือโอ้โหสามเหลี่ยม คนนี้เขาอันตรายมากต้องรอดูในเกมจริงๆครับ
โอเค
ฮะ สามเหลี่ยมมาชนปั๊บแล้วออกเลยไม่เข้า
โอเค อีกคำถามหนึ่งกระซิบเรารู้แต่เราเนาะใครกากสุดในสนามใครกากสุด
กากสุดเลย
รู้แต่เรารู้แต่เรา
จริงๆผมไม่อยากพูดหรอก เพราะว่าแกก็มาด้วยแล้วแกพาภรรยามาด้วยไงแกไอ
อะไร
มา